ค่ะยังคงอยู่ที่เรื่องของรถแท็กซี่นะคะโดยนายกสมาคมแท็กซี่เพื่อไทยสุวรรณภูมิค่ะก็เชื่อว่าหากโครงการแท็กซี่เอื้ออาทรผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก็จะทำให้ผู้ที่ประกอบอาชีพขับแท็กซี่นั้นมีฐานะที่มั่นคงแล้วก็แก้ปัญหาหนี้สินได้ค่ะ สมาคมผู้ขับแท็กซี่สุวรรณภูมิได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2554 ถึง 2555 เพื่อแถลงผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาและจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่เนื่องจากคณะกรรมการชุดเก่าหมดวาระลงโดยภายในงานมีการตั้งจุดลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการแท็กซี่เอื้ออาทร 2 ซึ่งมีสมาชิกให้ความสนใจเข้าประชุมเป็นจำนวนมาก นายสดิษฐ์ใจเที่ยงนายกสมาคมผู้ขับแท็กซี่เพื่อไทยสุวรรณภูมิกล่าวก่อนการประชุมว่าสมาคมแท็กซี่เพื่อไทยสุวรรณภูมิเตรียมยื่นหนังสือถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีนำโครงการแท็กซี่เอื้ออาทร 2 ไปพิจารณาออกเป็นพระราชกำหนดเพื่อแก้ไขปัญหาผู้ประกอบอาชีพรถแท็กซี่อาชีพขับรถแท็กซี่หลังจากโครงการดังกล่าวต้องหยุดชะงักลงเพราะเกิดการรัฐประหารเมื่อปี 2549 รวมทั้งเร่งผลักดันให้เกิดสภาผู้ขับรถแท็กซี่แห่งประเทศไทย นายกสมาคมผู้ขับแท็กซี่เพื่อไทยสุวรรณภูมิเชื่อว่าหากโครงการได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลผู้ขับรถแท็กซี่ก็จะสามารถผ่อนชำระค่ารถแท็กซี่ของตัวเองได้ตรงตามกำหนดและก็จะช่วยแก้ปัญหาความยากจนซึ่งจะส่งผลให้ผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่มีฐานะที่มั่นคงเพราะมีสวัสดิการให้กับสมาชิกภายในครอบครัวทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพมีวินัยในการออมและสามารถบริหารจัดการเงินงบประมาณโดยสมาชิกภายในกลุ่มได้ นายสดิษฐ์กล่าวด้วยว่าหากโครงการดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีผู้เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับสิทธิ์การออกรถแบบไม่มีเงินดาวน์การออกรถโดยให้สมาชิกภายในกลุ่มสามารถค้ำประกันกันเองได้
ให้เพื่อนทำกันเองได้แล้วก็ถ้าไม่มีก็ใช้โฉนดบ้านนี่ที่เรานำเสนอไปนะครับแต่ว่าทาง แบงก์หรือว่า คนที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนเราไม่รู้นะครับการนำเสนอของเราแล้วสมาคมเราก็ ยินดีที่จะเป็น พี่เลี้ยง ให้กับสมาชิกของเรานะครับเพื่อจะช่วยเหลือรัฐบาลอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เกิด NPL ทางสมาชิกเราคนไหนที่มีปัญหานะครับถ้า ธนาคารหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้ มีหนังสือมาหาสมาคมเรานะครับเราก็จะดำเนินการให้นะครับเป็นเอกสารมาว่า
ว่าดำเนินการให้นี่คือตามเรื่องให้
ตามเรื่องให้นะฮะตามเรื่องให้ ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการแท็กซี่อาทรเนี่ยนะฮะ
สำหรับโครงการดังกล่าวล่าสุดมีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 3,000 รายจากเดิมที่คาดการไว้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ 2,000 รายเท่านั้น